เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของเจอรี่และคริสสองพี่น้องที่ได้เสียพ่อของเขาไป ก่อนที่พ่อจะเสียไปพ่อได้ฝากฝังร้านอาหารร้านนี้ให้สองพี่น้องดูแล แต่เมื่อเวลาผ่านไปลูกค้าก็เริ่มเข้าร้านน้อยลงน้อยลงขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อป้องกันไม่ให้ร้านล้มละลาย คริสผู้เป็นพี่เขาจึงทำเรื่องเลวร้ายบางสิ่งบางอย่างขึ้น มาแล้ว โอ้โห เสียงเกมแบบโคตรดัง ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า MEAT นะครับ ซึ่งเป็นแบบแปลตรงๆเลยก็คือเนื้อแหละนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาแปลว่าเนื้ออะไร 616 Game Present ร้านเบิร์นเบอร์เกอร์ว่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MEAT ให้เสียงภาษาไทยโดย โหเพลงแบบยังมัน ให้เสียงภาษาไทยโดยพิกเซล ร้านเราคนเริ่มน้อยขึ้นทุกวัน ถ้าเป็นแบบนี้เราจะล้มละลายแน่ ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรอะไปหน้าร้านเหรอ โอเค กดตัว E นะครับเพื่อ interact โอเค คือผมลองปรับความเร็วเมาส์ดูแล้วนะครับ มันปรับไม่ได้เว้ย โอเค ไปทำความสะอาดโต๊ะนะครับ มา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  แล้วเราดูแลร้านนี้คนเดียวเลยเหรอ ไม่มีผู้ช่วยเลยเหรอวะ แล้วพี่เราไปไหนอะพี่น้องเราอะ Brother brother อยู่ไหนน่ะทำไมปล่อยให้ผมนั้นเก็บจานที่โต๊ะคนเดียวแบบเหงาๆอย่างนี้เหรอฮะ โอเค going to sink นะครับ ไปที่ sink ล้างจาน sink ล้างจานต้องอยู่หลังร้านใช่ปะตรงนี้นะครับ สวย ล้างลงไป แล้วก็ไปไหนต่อ รับลูกค้าเหรอ เปิดประตูห้องครัวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเงาดำๆเดินเข้ามา คุณลุงนะครับ สวัสดี ฉันอยากกินเบอร์เกอร์กับสลัดสักหน่อยนะต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เนื้อทางร้านเราหมดแล้วนะครับ ตัวเราเขาบอกแบบนี้อะนะ ไม่มีเนื้ออย่างนั้นเหรอ นี่มันร้านอาหารบ้าเลยวะเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆครับ โอ้ไปแล้ว โดนด่าไปหนึ่งกลุ่ม แต่ที่ลุงแกพูดมันก็ถูกอยู่นะว่าร้านอะไรมันไม่มีเนื้อวะ โอเค แล้วผมต้องไปไหนต่อเนี่ย เข้าห้องครัวเหรอ อุ้ย What the คริสพี่ทำให้ผมกลัวนะ ใช่ทำให้ผมกลัวด้วย อยู่ดีๆ มาจากไหนเนี่ย น้องเอ้ย ถ้าร้านเราเป็นแบบนี้อยู่ร้านเรามันจะล้มละลายนะ เราปล่อยให้ร้านล้มละลายไม่ได้ครับ มันคือความหวังของพ่อเราเลยนะ เงินเรามันหมดแล้วน่ะ เนื้อมันมีมูลค่าสูงมาก ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ไม่มีลูกค้า เอ้ย เราต้องหาวิธีนะพี่ เรามีบิลย้อนหลังมา2 เดือนแล้วนะ แต่ฉันรู้แล้วแหละ วิธีจะรักษาร้านอาหารของเราไว้น่ะ บอกผมหน่อยพี่ ผมยอมทำทุกอย่างเลย เราต้องการเนื้อในการทำเบอร์เกอร์ แล้วบางทีเนี่ย เราอาจจะได้เนื้อมาฟรีๆนะ แล้วเราจะได้เนื้อฟรีมายังไงล่ะครับพี่ What the คือพี่เราบอกว่ามันง่ายมากให้เราไปฆ่าคนนะครับ แล้วก็เอาพวกเขามาให้ฉัน ฉันจะทำเนื้อมัน ฉันจะเอาเนื้อมันมาทำเบอร์เกอร์อะไรประมาณนั้น บ้าเลยพี่ฆ่าคนเนี่ยนะ จริง ถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้ ร้านอาหารเรามันจะต้องปิดตัวลงนะ What the fuck bro นี่มันบ้าไปแล้ว มันเป็นทางเดียวนะน้อง เราสัญญากับพ่อแล้วว่าเราจะดูแลร้านอาหารให้ได้นะเวนเวนเวนเอ้ย โอเคกูทำก็ได้วะคือผมไม่ได้อยากใช้กูมึงนะครับแต่ว่าอารมณ์น้องเราตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะคือผมใช้คำที่ soft ที่สุดแล้วนะครับชิดชิดชิดอะไรเงี้ย โอเคงั้นแกลองไปจับมาสักคนหนึ่งนะต้องทำอย่างรวดเร็วล่ะโดยที่ไม่มีใครเห็นด้วย โอเคครับไม่มีปัญหางั้นผมจะต้องใช้ปืนบนรถตู้ของพี่นะแกขึ้นไปบนรถตู้นะปืนลูกโม่เนี่ยมันจะอยู่ใต้เบาะดูแลตัวเองดีๆนะจะรักแกนะโอเคครับปล่อยเป็นหน้าที่ของผมเองผมก็รักพี่ ก็คือว่าต้องไปฆ่าคนเนี่ยคุณผู้ชมสรุปแล้วเพื่อเอาเนื้อมาเพื่อร้านอาหารเราอยู่รอด โอ้โหโดนแบบโดนบิลทวงหนี้นะครับประมาณ2 เดือนแล้วก็คือว่าเราไม่มีเงินซื้อเนื้อแล้วอะไรประมาณนี้ โอ้โหจบเลยทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วอ๋อว่าแต่รถตู้มันอยู่ไหนวะ มืดแบบมืดมาก กด F เปิดไฟฉายไม่ได้ <laughs> ชินในเกมผีเกมอื่นนะครับ รถตู้อยู่หลังร้านหรือเปล่า ตู้กดน้ำกดไม่ได้นะครับ โอเคเราสามารถกดชิปวิ่งได้อันนี้ไงรถตู้ โอเคประตูหลังมีอะไรไหม ไม่มีว่ะโอเคดูเหมือนว่ารถมันจะแบบเตรียมการเอาไว้อย่างดีเลยมีที่สำหรับคนนอนศพนอนด้วย สตาร์ทรถแล้วว่ะเราจะขับไปไหนก็ไม่รู้ด้วย มาจอดสักที่หนึ่งครับ ซึ่งก็ โอ้โห มืดจัดเลยอะแป๊บนะผมขอไปปิดไฟในห้องก่อนผมมองอะไรไม่เห็นเลย ดูเหมือนว่าปืนลูกโม่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคตรงนี้ โอ้โห ปืนพร้อม ไม่นะกูต้องทำจริงเหรอนี่ แล้วคือเราก็ถือปืนแบบดุ่มๆเข้าไปแบบนี้เลยนะ มาที่บ้านใครไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชม ก็คือเราต้องเปิดบ้านไปแล้วก็ยิงเลยอย่างเงี้ยหรอ ใช่ไหม เปิดบ้านไปแล้วยิงเลยนะ3 2อุ้ย อะไรวะโอ้โอ้ ผมขอโทษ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 โอ้พระเจ้า ฉันทำมันลงไปแล้ว ผมทำมันลงไปแล้วรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งก่อนที่จะมีใครเห็น เพลงแม่งอย่างเล้าเลยอะ ไปที่รถไปที่รถไปที่รถคริสผมทำมันลงไปแล้วคริส โอเคเปิดประตูรถ โอ้ย drop ศพลงไป แล้วก็กลับรถกลับรถกลับรถเอ้ยไม่ใช่กลับรถกลับร้านหล่นไปหมดแล้วกู กลับมาที่ร้านเรียบร้อยโอ้แล้วก็ต้องแบกศพเข้าร้านอ่ะนะถ้าลูกค้าเห็นทำไงวะเนี่ย โอเค เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปเช็คในบ้านเลยว่าเขามีลูกมีเมียหรือเปล่า แต่ยังไงเราก็ต้องทำอ่ะเพื่อร้านของพ่อเรา มันคือ passion ของพ่อเราเลยนะ แต่ทำไมเราต้องฆ่าคนด้วยวะตอนนี้ความคิดของตัวเรานะครับสับสนไปหมดแล้วคริสผมมาแล้ว โอเค แล้วไงคุยกับคริสเหรอ เอ้าไม่มีคุยนะครับไปไหนอะ ตู้ freeze อ๋อ ก็คือเอาใส่ตะขอเลยเหรอ โอ้ไม่นะ ฮุก เรียบร้อยคุณผู้ชม เราต้องทำไงต่อ แกทำมันได้น้องรักนี่มันบ้าไปแล้วนี่มันบ้าไปแล้วผมทำแล้วนะเราจะต้องช่วยกันรักษาร้านอาหารนี้ให้ได้นะไปเอามีดแล้วก็เอาเนื้อมาทำเบอร์เกอร์ซะโอเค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 เอาละผมทำได้ผมทำได้ มีดเหรอโอเคมีดอยู่นี่นะครับ โอ้อย่าบอกนะว่าต้องแล่ ผมว่าแน่นอนเลยอะใช่ไหม จริงปะต้องแล่จริงเหรอ โอ้โห รีมูฟสกิน ต้องเอาหนังมันออกก่อนคุณผู้ชม เอานะ ต่อไปคือคัดนะครับตัดเนื้อสเต็กออกมา โอ้ยแล่จริงด้วย พี่ครับ เรามีเนื้อแล้วแต่เราทำไงต่อกับพี่ เรียบร้อยเอาเนื้อไปพี่1 เดือนต่อมา อันนี้คือร้านเราเริ่มมีลูกค้าแล้วปะ พี่เราอยู่ไหมอุ้ยพี่เรายังอยู่โอเคกำลังทำ <laughs> สเต็กเนื้อคนอยู่เลยเหรอพี่ อุ้ย คือเนื้อมันหมดแล้วคุณผู้ชม คือมีทรงอุ้ยมีลูกค้าเข้าร้าน สวัสดีฉันขอเบอร์เกอร์สักหนึ่งอันน่ะสวัสดีครับคุณผู้หญิงเชิญนั่งได้เลยครับเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟนะ โอเคสแมนธาเธอยังไม่รู้สินะว่าร้านนี้ เนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อแบบสุดพิเศษเลยแหละ โอเคหยิบจานมาแล้วก็ เบอร์เกอร์โอ้ยเบอร์เกอร์มาแล้วผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่ามันสามารถปรับฟิลเตอร์ตรงนี้ได้ด้วยเวยคือผมจะขอเล่นภาพแบบนี้แล้วกันนะมาดูแบบสบายตามากกว่า โอเคเราก็ไปเสิร์ฟลูกค้านะครับผู้หญิงครับผมมาเสิร์ฟเลยครับผมหน้าตาแบบอยากกินมากเลย <laughs> โอเคเชิญกินให้อร่อยนะครับ โอ้ยทำไมต้องเป็นเสียงแบบสยองขวัญด้วยวะเสิร์ฟเสร็จแล้ว เอาวะ กินเข้าไป คำแรกเป็นไง แล้วเนื้อก็หมดแล้วด้วย อร่อยไหมเจ๊ พี่เราก็ยืนย่างเบอร์เกอร์อยู่ครับ แล้วลูกค้าก็พึงพอใจได้เวลาเก็บจานไปล้างแล้ว ลูกค้าคนนี้เป็นหนึ่งในลูกค้าที่พึงพอใจกับเนื้อเราอย่างนั้นเหรอเนื้อเราเนี่ยมันยิ่งกว่า A5 นะคุณผู้หญิง ภารกิจต่อไปนี่ไม่ต้องสืบเลยอุ้ย มีคนเข้าร้านมาแบบติดต่อกันเป็นไปได้ไงในที่สุดก็มีคนแล้วอย่างนั้นเหรอร้านเราสวัสดีฉันได้ยินมาว่าร้านนี้เสิร์ฟเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในย่านนี้อย่างนั้นเหรอสวัสดีตอนเย็นครับคุณอยากได้อะไรดีครับฉันเอาเป็นเบอร์เกอร์แล้วก็สลัดแล้วกันนะนั่งลงได้เลยครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์เกอร์มาให้นะและคนนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าที่เรานั้นต้องเสิร์ฟเบอร์เกอร์เนื้อคนให้กินอย่างนั้นเหรอ โอเคพี่ครับลูกค้ามาอีกแล้ว เบอร์เกอร์โอเค เราก็ไปเสิร์ฟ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 เบอร์เกอร์มาแล้วครับลูกค้ารอนานไหมครับ เชิญกินให้อร่อยเลยครับ ฉันต้องไปคุยกับพี่ของฉันเนื้อเรากำลังจะหมดแล้ว นั่นไงว่าแล้วนะครับว่าเนื้อเรามันต้องหมดสักวันหนึ่งใช่ไหมทำได้ดีมากเลยน้องพ่อเราเนี่ยต้องภูมิใจแน่ๆใช่ครับพี่แต่ว่าเนื้อเราเนี่ยมันกำลังจะหมดแล้วนะแกต้องไปเอาเนื้อมาเพิ่มนะลูกค้าคนนั้นเนี่ยมันนั่งอยู่คนเดียวมันเป็นเป้าหมายที่ดีเลยแหละ พี่มันบ้าไปแล้วไปฆ่ามันซะอ๋อโอเคครับพี่เอาก็เอาวะ วัดโอ้โหควักปืนมาด้วย ควักปืนมาด้วยอุ้ยลูกค้ากำลังจะไปเหรอ คุณลูกค้า ผมขอโทษโอ้โห ลากมาด้วยไม่นะ ผมขอโทษ ผมได้เนื้อสัตว์มาเพิ่มแล้วครับพี่ แล้วก็ลงตะขอเหมือนเดิมโอ้โห เรียบร้อย คือจับลูกค้ามาทำเนื้อวนไปเรื่อยแบบนี้เหรอ โอ้โหแล้วก็ถลกหนังเหมือนเดิมด้วยคือพี่นอกจากมึงจะยืนสั่งแล้วมึงไม่ทำอะไรเลยล่ะ ทั้งให้กูไปฆ่าทั้งให้กูถลกหนังเนี่ย เรียบร้อยนะครับคือเนื้อแบบ ตัดออกมาโอเคแซบๆซอยจุแซบๆมาแล้วพี่ ขอบคุณมากนะที่ช่วยรักษาร้านอาหารของเราไว้น่ะพี่ไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอกผมทำทุกอย่างนี่ก็เพื่อพ่อพ่อคงจะภูมิใจในตัวแกนะเขาคงจะภูมิใจในตัวเราทั้งคู่นั่นแหละพี่ฉันจะเตรียมทำเบอร์เกอร์นายก็ไปที่แผนกต้อนรับนะเผื่อมีลูกค้ามา ไปที่แผนกต้อนรับพี่เราจะทำเบอร์เกอร์ ไปปิด อุ้ยมีลูกค้ามาจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวแต่รอบนี้เขาใส่ชุดตำรวจ พี่ตำรวจมาพี่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดปกติทั้งนั้นโอเคสวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีฉันต้องการคุยกับคริสนะเขาเป็นพี่ของผมครับคือคุณต้องการอะไรเหรอมีชายคนนึงเนี่ยหายตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถตู้ของเขาเนี่ยจอดอยู่ใกล้บ้าน พี่ชายของผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมอยู่กับเขาเสมอเลยแหละไม่ต้องกังวลไปหรอกฉันแค่ขอคุยกับเขาสัก 2-3 อย่างนะโอเคครับไม่มีปัญหาเขาอยู่ในครัวนะเดี๋ยวผมจะไปบอกให้นะ แย่แล้วไง คือมันมีพยานเห็นเว้ยคุณผู้ชมตอนนี้เราไปฆ่าคนคนแรกอะคริส มีตำรวจมาหาพี่นะคริสไอ้เวรเอ้ยตำรวจนั้นมันต้องการอะไรน่ะเขาบอกเขาอยากคุยกับพี่น่ะโอ้ไม่นะพี่เราจะโดนจับแล้วเหรอใจเย็นไว้น้องใจเย็นไว้เราจะไม่โดนจับนี่มันบ้าเลยวะเนี่ยมีพยานเห็นรถตู้อยู่ในที่เกิดเหตุนะพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น่ะจะไปคุยกับเขาพี่จัดการได้โอเคครับโอเคโอเคโอเคผมจะใจเย็นไปคุยให้รู้เรื่องเลยคริส เฮ้ยเดี๋ยว คือมึงเหน็บปืนไปมึงอย่าบอกนะมึงคริสขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงตรงนี้เลยผมว่ามันยิงแน่เว้ยคุยผมว่ามันยิงแน่นอนแน่นอน 100% นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วว่ามึงต้องไม่คุยหรอกคริส โอ้โห ซ้ำด้วยซ้ำศพด้วยนั่นคือมึงฆ่าตำรวจอะนะคริส มึงใช้อะไรคิดเนี่ย เร็วเข้าไปเอาร่างของเขามาโอ้โห กูต้องเก็บกวาดศพปืนมันอยู่ข้างหลังมึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยคริสไม่นะคุณตำรวจผมขอโทษนะ โอเคได้มาอีกหนึ่งศพเลยครับโอ้ยแต่ทีนี้ร้านเราก็จะมีเนื้อแบบจุกๆแล้วดิผมก็จะได้ไม่ต้องไปฆ่าคนแล้วนะครับไปคุยเลยไปคุยให้รู้เรื่องเลยฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะกล้าฆ่าใครสักคนแต่คือเขาบอกว่าฉันเนี่ยจะต้องเข้าคุกนะทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้วพี่แต่ตอนนี้คือจะเอาไงต่อล่ะทุกอย่างเรียบร้อยดีเราจะมีเนื้อเพียงพอสำหรับ2 เดือนแล้วทีเนี้ยเขาเป็นตำรวจนะพี่พวกเขาเนี่ยจะรู้ว่าเราทำอะไรนะไม่เป็นไรนะ relax relax เข้าไว้ทุกอย่างเนี่ยมันจะเรียบร้อยดีโอเคครับพี่ผมเชื่อพี่นะ <laughs> ปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อนในนี้ศพเยอะเกินไปแล้ว1 week ต่อมา1 สัปดาห์ต่อมาคริสพี่ไปไหนนะครับอยู่ดีพี่เราไปไหนวะเนี่ยอยู่ในตู้แช่หรือเปล่า โชว์แวบอุ้ย อุ้ย แล้ว มันมีศพใครมาเพิ่มศพหนึ่งคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าพี่เราฆ่าตัวตายอะ แล้วตรงนี้โอ้โหสมองเปิดลูกตาถลนออกมา คือพี่เราฆ่าตัวตายเหรอ ฝนตกแบบนี้วันนี้ไม่น่าจะมีลูกค้ามาเพิ่มนะ อย่าบอกนะ ว่าพี่เรานั้นจะหนีคดีหนีปัญหาทุกอย่าง ตรงรถตู้ก็ไม่มีว่ะ เปิดประตูรถตู้ได้นะครับแต่ว่าขับไม่ได้โอเคนั่นคือพี่เราอยู่ไหนอะ ผมไม่รู้แล้วว่าพี่เราอยู่ไหนอะ พี่ครับอุ้ย ไฟดับเสมอเวลาฝนตก What แล้วคือเสียงเพลงมันต้องบิวด้วยเหรอ พี่อยู่ไหนพี่ออกมาเถอะ พี่อุ้ยคริสพี่เหรอ ไหนวะ ประตูมันล็อกคริสพี่ล้อผมเล่นเหรอ โอ้ย อะไร อ๋อฝันไปนี่เอง หัวใจกูจะวายตาม พี่เราอยู่หลังร้านหรือไม่ ชาวแวบเอ้า อ๋อมาอยู่ในตู้ แล้วมาอยู่ในตู้ฟรีทำไมอ่ะคริส เดี๋ยวก็หนาวตายหรอกเราทำได้ดีมากน้องพี่ที่มาทำอะไรนี้ครับพี่จะแข็งอยู่แล้วนะพี่ก็แค่ร้อนนิดหน่อยอ๋อพี่ต้องการความช่วยเหลือจากนายนะ โอเคพี่ผมเข้าใจแล้วแต่พี่ต้องการอะไรล่ะมี homeless อยู่ข้างนอกน่ะเขารบกวนลูกค้าของเราฉันต้องการให้นายเนี่ยไปจัดการเขานะ ฆ่าคนอีกแล้วเหรอโอเคพี่ไม่มีปัญหาครับตัวเราบอกแบบนี้นะคือมีคนจรจัดอยู่ข้างนอกร้านเนี่ยครับแต่อย่าไปใช้ปืนนะตำรวจเนี่ยกำลังจับตามองเราอยู่โอเคครับผมเข้าใจแล้วเราใช้อะไรได้บ้างเลยทีเนี้ยในห้องน้ำเนี่ยมีขวานอยู่ไปใช้ได้เลย สรุปรอบนี้ต้องฆ่าคนด้วยขวาน แล้วพี่เราไปยืนแช่อยู่นี้ทำไมอ่ะ รอบนี้ต้องฆ่า homeless มา ฉาบ ฉาบ homeless อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยพี่ อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่อย่างนั้นเหรอใบสับซะดีๆ ฉันขอโทษฉันต้องทำตามหน้าที่ เรียบร้อย เรียบร้อยฆ่าไปอีกหนึ่งศพแล้ว โอเค แบกไปไหนอะ ทีเนี้ย ก็ต้องไปทำเนื้ออีกเหรอแต่ว่าศพยังมีอยู่หลายศพเลยนะในตู้อะ เมื่อไหร่ฉันจะเดินอุ้ย โอ้โห โอ้เรียบร้อย ตำรวจคุณตำรวจผม เปล่านะ อันนี้คือหน้าตาเราใช่ไหม ไม่นะ1 ปีต่อมา โอ้ เรามาเกิดอยู่ในห้องแบบ ห้องขังคนแบบคนไข้เป็นโรคจิตปะถ้าจำไม่ผิดนะครับเห็นในหนังฝรั่งเนี่ยน่าจะแบบนั้น ได้ยินเสียงเท้าคนกำลังใกล้ สวัสดีเจอรี่ไปนั่งที่เตียงเถอะนะ โอเคครับ นั่งที่เตียง ตอนนี้คุณพร้อมที่จะคุยหรือยังเจอรี่ ผมสับสนไปหมดเลยนะผมรู้นะว่าผมทำเรื่องเลวร้ายมา การยอมรับความผิดเนี่ยมันเป็นก้าวแรกแล้วแหละนะ ทำไมคุณถึงต้องฆ่าพวกคนเหล่านั้นล่ะฮะฉันทำเพื่อรักษาร้านอาหารของพ่อฉันไม่ให้มันเจ๊งน่ะฉันทำร่วมกันกับพี่ชายของฉันพี่ชายของคุณเหรอเป็นไปไม่ได้เจอรี่ หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปมีเพียงเขาคนเดียวที่อยู่ข้างๆฉันบอกฉันทีว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ฉันเสียใจด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนายมันคงเป็นความบอบช้ำครั้งยิ่งใหญ่ของนายเลยสินะผมเสียใจกับสิ่งที่ผมทำแต่ผมก็ไม่สามารถทำให้พี่ผมผิดหวังได้อีกแล้วอ่ะ นายกำลังพูดถึงคริสเบิร์นใช่ไหมนายแน่ใจเหรอว่าเขาอยู่กับนายนะเจอรี่ ใช่เขาอยู่ข้างๆฉันสิเขาอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาเรามีกันแค่2 คนนะคือพี่เราไม่ได้อยู่กับเราเหรอเราหลอนไปเองเงี้ยเหรอ พี่ชายของนายน่ะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะเขาตายไปพร้อมกับพ่อยังไงล่ะทั้งคู่เสียชีวิตนะเจอรี่ไม่จริงเขายังมีชีวิตอยู่สิเขาอยู่กับฉันฉันรู้ว่ามันยากที่จะยอมรับความจริงนะงั้นเอาเป็นว่าฉันจะให้เวลาคุณคิดมากกว่านี้เพื่อที่คุณจะได้รับรู้ทุกอย่างนะ โอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ก็คือว่าไม่มีพี่เราตั้งแต่แรกคือเราแบบเราหลอนไปเองอยากที่จะฆ่าคนเองอยากที่แบบจะบริหารไม่อยากให้ร้านมันล้มละลายนะครับเราก็มโนเองนะครับว่าสิ่งที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยก็คือพี่ของเรานั่นเอง โอ้โห ตกใจหมดเลย ฉันภูมิใจในตัวแกนะ โอ้โห หลอนหลอนจัด จบแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับเกมที่มีชื่อว่า MEAT ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่แบบทำเนื้อเรื่องมาดีมากเลยนะครับก็สรุปได้ว่าเราเนี่ยหลอนทั้งหมดไปเองนะครับพี่ของเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุไปกับพ่อเราแล้วนะครับคือเราหลอนว่าพี่เราเนี่ยสั่งให้ไปฆ่าคนเนี่ยเพื่อเอาเนื้อมาทำเบอร์เกอร์จริงๆแล้วมันก็คือจิตใต้สำนึกเราที่เราอยากจะทำนั่นแหละนะแต่ก็ยังดีนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราโดนจับนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเราลอยนวลต่อไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปฆ่าใครอีกมากน้อยแค่ไหนนะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ยังติดตามมารับชมกันนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายครับ